ข้างในก็จะเป็น ข้างนอกก็จะเป็นรัดเชือก นะคะกันต้นไม้คว่ำ นะคะก็จะ ตัดออกก่อน ก็คงจะ ต้องแกะข้างล่างก่อน
ไม่ต้องแกะข้างล่างหรอก
ต้องให้มัน มาแล้วนะคะ ดาวเรือง100ต้นนะคะ100ต้น นะคะเขาแพ็คมา แบบนี้นะคะก็รัดมาอย่างดีเลย ไม่ให้ต้นไม้หก นะคะก็ ไม่รู้ว่าหลุดจากเขาหรือนะคะนี่นะคะ100ต้น นะคะ ก็จะ เป็นการเพาะต้นกล้าของดาวเรือง1 2 3 4 5 6 7 8แถวละ8นะคะ2แพ็ค8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 80 90 100อันนี้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะมันอาจจะหลุดเพราะว่าการขนส่ง นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นสองตะกร้ามาอย่างนี้นะคะ100ต้นนะคะ ก็ กำลังปลูกเลยกำลังปลูก นะคะก็จะมี กำลังปลูกก็อาจจะมีเสียหายเล็กน้อยเนาะนะคะจากการขนส่ง นะคะ
ไปปลูกเลย
นะคะเราจะปลูกนะคะอันนี้ปลูกได้เลยนะคะปลูกได้เลย ต้นดาวเรืองนะคะ100ต้น มาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะก็ได้รับของแล้วนะคะก็โอเคค่ะสินค้านะคะ